นายแพทย์สุปกรณ์บัวไส้ผู้จัดการสสคแสดงความยินดีกับจังหวัดภูเก็ตที่ได้รับการคัดเลือกเป็นจังหวัดดีเด่นหนึ่งในสิบของประเทศเมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานายแพทย์สุปกรณ์บัวไส้ผู้จัดการสำนักงานส่งเสริมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนสสคได้เข้าพบนายจำเริญทิพยพงษ์ธาดารองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเพื่อแสดงความยินดีกับจังหวัดภูเก็ตที่ได้รับคัดเลือกเป็นจังหวัดดีเด่นหนึ่งในสิบของประเทศในโครงการสังคมไทยรวมกันคืนครูดีให้สิทธิ์เชิดชูยกยองครูสอนดีโดยมีนายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนายบรรทุนทองตันประธานคณะกรรมการเพื่อการคัดเลือกครูสอนดีและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาระดับจังหวัดภูเก็ตนายสาธิตกลิ่นภักดีท้องถิ่นจังหวัดภูเก็ตและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ารวมณห้องรับรองศาลากลางจังหวัดภูเก็ตลั่งเก่าตามที่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนสสคได้ดำเนินโครงการสังคมไทยรวมกันคืนครูดีให้สิทธิ์เชิดชูยกยองครูสอนดีโดยมีการสรรหาและคัดเลือกครูสอนดีครูผู้รับทุนครูสอนดีและจังหวัดที่มีกระบวนการคัดเลือกดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่คณะกรรมการส่งเสริมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนคณะกรรมการสสคกำหนดนั้นในการนี้สสคได้แจ้งผลการคัดเลือกจังหวัดที่เหมาะสมได้รับรางวัลสิบจังหวัดที่มีกระบวนการคัดเลือกดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตามประกาศคณะอนุกรรมการด้านการคัดเลือกจังหวัดดีเด่นโดยจังหวัดภูเก็ตเป็นหนึ่งในสิบจังหวัดที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นจังหวัดที่มีกระบวนการคัดเลือกดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ครับผมก็ได้ มีโอกาสได้เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งท่านผู้ว่าได้มอบหมายมานะครับให้ทราบถึงเรื่องของความก้าวหน้าของโครงการครูสอนดีนะครับซึ่งจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็ได้ให้ความร่วมมือ ในการคัดเลือกครูสอนดีมาตลอดในช่วงปีที่ผ่านมาตอนนี้ก็คัดเลือกจบเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางจังหวัดภูเก็ตนั้นก็ได้ครูสอนดีจำนวนประมาณร้อยกว่าท่านนะครับแล้วก็มีครูสอนดีสำหรับเด็กด้อยโอกาส สามท่านนะครับครูสอนดีสำหรับเด็กด้อยโอกาสนั้น ทางสสคก็จะขอเรียนเชิญไปรับรางวัลที่กรุงเทพแต่สำหรับจังหวัดภูเก็ตเนี่ยมีความพิเศษอยู่เพิ่มเติมนอกจากได้ครูสอนดีกับครูสอนดี เด็กด้อยโอกาสแล้วเนี่ยนะครับจังหวัดภูเก็ตเป็นหนึ่งในสิบจังหวัดที่มีกระบวนการคัดเลือกครูสอนดีได้ดีเด่นนะครับมีความโปร่งใสมีกระบวนการมีส่วนร่วม ที่ดีมากๆในจังหวัดเป็นหนึ่งในสิบจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยมาขอแสดงความยินดีกับทางจังหวัดภูเก็ตแล้วก็ขอเรียนเชิญผู้แทนของจังหวัดภูเก็ตที่จะไปร่วมกิจกรรมที่ส่วนกลางในการที่จะ รับมอบทุนครูสอนดีรวมทั้งสำหรับจังหวัดภูเก็ตเองเนี่ยนะครับทาง คณะกรรมการสสคก็คาดหวังว่าเนื่องจากเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพเพราะว่าผ่านการคัดเลือกครูสอนดีได้ดีเด่นมาแล้วนะครับก็อยากจะส่งเสริมเชิญชวนให้จังหวัดภูเก็ตเนี่ยได้คิดทบได้คิดปฏิรูปการศึกษาของจังหวัดเองนะครับให้ตรงกับโจทย์ที่จังหวัดมีวิสัยทัศน์ร่วมกันนะครับ
ครับก็ขณะนี้ก็มีการประกาศ ขั้นตอนครูสอนดีเบื้องต้นขั้นที่หนึ่ง แล้วก็ให้มีการคัดค้านรอบสองนะครับเป็นเป็นขั้นที่สองทีนี้ จนถึงวันนี้ก็ไม่มีใครคัดค้าน รอประกาศเป็นทางการนะครับทีนี้สรุปจบ ขั้นตอนส่วนหนึ่งก็คือมีการ พิจารณาว่า ในคณะกรรมการชุดของแต่ละจังหวัดเนี่ยได้ทำอะไรไปบ้างผลงานเป็นอย่างไรปรากฏว่าผลงานของภูเก็ตเนี่ยได้รับรางวัลประชาสัมพันธ์ดีเด่นด้วย นี่เป็นรางวัลที่สอง มาถึงจังหวัดต้นแบบสิบจังหวัด ทั่วประเทศก็ปรากฏว่าภูเก็ตก็เพิ่งได้รับการประกาศเมื่อวันที่ห้าให้เป็นจังหวัดต้นแบบเป็นเป็นอีกหนึ่งรางวัล ตอนนี้ก็ยังมีทราบมาว่าทาง มูลนิธิสดศรี ท่านจะให้ เงินทุนมาอีกประมาณ สองแสน เพื่อให้ภูเก็ตตั้งเครือข่ายครูสอนดีนะครับอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจว่า คนรอบนอกเนี่ยมองเห็นการทำงานของพวกเราในจังหวัดภูเก็ตว่าเรามีศักยภาพ สามารถเป็นตัวอย่างให้กับ จังหวัดอื่นๆทั่วประเทศได้ ก็เป็นความภาคภูมิใจที่ได้รับความร่วมมือร่วมใจจาก องค์กรต่างๆทั่วทั้งจังหวัดภูเก็ตที่ให้ความร่วมมือกับพวกเรานะครับแล้วก็ทำให้ ผลงานของพวกเราเนี่ย ขึ้นไปอยู่ในอันดับหนึ่งในสิบของประเทศนะครับ
อันนี้ก็เป็นความร่วมมือนะครับโดยเฉพาะแกนหลักก็คือทางท่านนายกอบจนะครับซึ่งเป็นแกนหลักแล้วก็เป็นฝ่ายเลขาแล้วก็เชื่อมเชื่อมถึง ห้าหก ส่วนภาคส่วนที่จะเข้ามาร่วมบูรณาการทำงานตามแผนนะครับเพื่อจะยกระดับคุณภาพการศึกษาเป้าหมายนะครับคือยกระดับคุณภาพการศึกษาของของสังคมภูเก็ตคนภูเก็ตนะครับวันนี้เราก็พูดไปถึง เด็กที่ด้อยโอกาสด้วยว่าจะทำอย่างไรในอนาคตรวมถึงแผนข้อมูลรวมของปัญหาการศึกษาว่าจะทำอย่างไรนะครับนอกจากผลิตครูให้ดีแล้วนะครับซึ่งเป็นแกนหัวใจสำคัญในการศึกษาของเรานะครับวันนี้ในส่วนของจังหวัดเองเนี่ยจังหวัดก็จะร่วมมืออย่างเต็มที่นะครับผมจะได้นำกลับเรียนท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับในเรื่องนี้ว่า ต้องสนับสนุนโดยเฉพาะการวางกลไกทำอย่างไรให้กลไกได้เข้มแข็งแข็งแรงแล้วเกิดประสิทธิภาพ บนฐานความร่วมมืออย่างจริงจังและต่อเนื่องนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ